ยินดีต้อนรับสู่ Lucky Number เลขนำโชค รีวิวเลขฮิต เลขเด็ด เลขดัง เพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขนำโชค งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม ให้เลขเด่น สี่ แปด เลขชุดสองตัว สี่เจ็ด สี่ห้า สี่หก สี่หนึ่ง แปดเจ็ด แปดห้า แปดหก แปดหนึ่ง ศูนย์เจ็ด ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์หนึ่ง เลขแสนเฮงงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม ให้เลขชุดสองตัวบน สองหนึ่ง สองเจ็ด สองศูนย์ สองสี่ ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าศูนย์ ห้าเจ็ด ชุดสามตัว เจ็ดสองเจ็ด เจ็ดห้าเจ็ด เลขชุดสองตัวล่าง หกเก้า หกสอง หกห้า หกหก สามเก้า สามหก สามห้า สามสอง นิตยสารสมหวังงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม ให้เลขเด่น หก เก้า เลขเด่นในตาราง หก สี่ ห้า เจ็ด เก้า เลขชุดสองตัว หก สี่ หก ห้า หก เจ็ด หก เก้า เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า หก เก้า เจ็ด ในงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน เลขเด่นในตาราง เก้า สอง เข้าสองตัวล่าง ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์